ป้าก็ไม่รู้อะไรมากหรอกนะคะ ป้ารู้แต่เพียงว่า คุณท่านน่ะทำพินัยกรรมไว้ก่อนเสีย ยกทรัพย์สินทุกอย่างให้กับคุณเมย์จนกว่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ว่าคุณเมย์ไม่อยู่แล้ว คุณไม้อะสิคะ คุณไม้ก็กลัวว่าตัวเองอะจะไม่ได้ทรัพย์สมบัติไม่ได้มรดกอะไรเลย ก็เลย
ก็เลยจัดฉากว่าเมย์ถูกฆ่าตาย ตัวเองจะได้ได้ทุกอย่าง สมใจอยากแล้วสิพี่ไม้ พอได้มรดก นี่จะขายทั้งบ้านจะขายทั้งบริษัทโห
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ คุณเมย์หายไปไหนมาคะ
เมย์พูดไปไม่รู้ป้าจะเชื่อหรือเปล่า ขนาดเมย์ยังไม่อยากเชื่อเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ตั้งแต่คุณเมย์หายไป คุณท่านน่ะก็ทุกข์ใจมากเลยนะคะ คุณท่านให้คนออกตามหาหลายปีเลยค่ะ
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่เดือนกี่ปี พวกคุณก็ต้องหาลูกผมให้เจอ เข้าใจไหมฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยเป็นไง ได้เรื่องอะไรไหม
นักสืบทุกคนที่เราจ้างไม่มีใครเจออะไรเลยครับ แม้กระทั่งชิ้นส่วนรถ
มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงแม่หายไปแบบนี้ได้ยังไง
ป๋าใจเย็นนะครับ
แกต้องหาน้องแกให้เจอ เข้าใจไหมไอ้ไม้ แกต้องหาเมย์
ป๋า
เจอ
ป๋าป้าป้า
หาเท่าไหร่ก็หมดหวัง
พยาบาล ไปช่วยป้าหน่อยแล้ว
คุณท่านเองก็ตรอมใจ สุขภาพร่างกายของคุณท่านน่ะก็ไม่ดีอยู่แล้ว ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะ ไม่ยอมกินอยู่กินยาเลยนะคะ
ป้าก็เลยอาการทรุด แล้วก็เสียใช่ไหมคะทำไมคะ
ท่านไม่ได้เสียเพราะโรคประจำตัวนะคะ คุณท่านคะ ได้เวลาทานยาแล้วค่ะ
คุณท่าน
ท่านฆ่าตัวตายค่ะ
อะไรนะคะ
ท่านเสียใจที่คุณเมย์หายไป ก็เลยทำใจไม่ได้ฆ่าตัวตายค่ะ
ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุด